สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว KLX สองร้อยสามสิบ นะครับ วันนี้มากันสองคันเลยครับ คันนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับ ตอนนั้นในคลิปที่แล้วตอนนั้นเป็นสีส้มนะครับ ลองไปเข้าไปดูกันได้นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสายเขียวแล้วครับ อ่า เรามารีวิวคันนี้กันก่อนเลยแล้วกันครับ คันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างมาดูครับ มีโช้คหน้าครับ โช้คหน้าของ KLX สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็น Upside Down ครับ หน้ากากครับ หน้ากากเปลี่ยนเป็นของ บี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ กาดแฮนเซต้าแท้เทียมครับ อันนี้เทียม แฮนเซต้าแท้ครับ มือเบรก มือคลัตช์ ไอ จี พี ครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ มารีวิวกลางคืนด้วย ไฟหน้าสปอตไลท์ครับ ดวงเล็กๆ สว่างมากครับ สองข้าง พาเบาะครับ พาเบาะใหม่นะครับ เหนียวๆเลยครับ คร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ อ่า เรามาชมคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้รถเทพครับ อ่า โช้คหน้าครับ โช้คหน้าเป็นของ KLX สองร้อยห้าสิบ ครับ Upside Down เหมือนกันครับ ดุมสี powder coat ครับ ขอบก็สี powder coat ครับ หน้ากาก บี เอฟ เหมือนกันครับ สกัดแฮนเซต้าครับ พาเบาะสวยๆเลยครับ เขียว คันนี้นี่ไฮไลท์อยู่ข้างหลังครับ สวิงอาร์มของ KLX สองร้อยห้าสิบ ยกมาทั้งระบบเลยนะครับ อ่า อาร์ม เอ้ย โช้คหลังเป็นของ KLX สองร้อยห้าสิบ เหมือนกันครับ แต่เป็นของ โอลิงครับ มีกระบอกซับแท้งนะครับ ทีเด็ดเลยครับคันนี้ สวยงามมากครับ อืม เจ้าของรถนะครับ ไอ HYENA ครับ อ่า สวยงามครับ ส่วนคันนี้ครับ HYENA เหมือนกันครับ เป็น Bank HYENA นะครับ อ่า กันบ้างครับ ส่วนในคันหลังเป็นของ เค เอส อาร์ นะครับ เคยรีวิวไปแล้ว ลองเข้าไปดูในคลิปกันได้นะครับ สายเขียวเหมือนกันครับ โอเคครับ